ฝนธนสุนทร ลงละคร พร้อมบวงสรวงเปิดกล้องละครธิดาแดนซ์ ช่วงนี้มีละครแนวลูกทุ่งออกมาหลายช่องหลายเรื่องด้วยกันนะคะ ล่าสุดบริษัทเพนพุทธจำกัด ในเครือบริษัทจัน 25 จำกัด ได้ส่งตัวแทนผู้บริหาร สุพลวิเชียรฉาย บริษัท BEC Tero Entertainment จำกัดมหาชน ได้นำนักแสดงและทีมงาน บวงสรวงละครเรื่องธิดาแดนซ์ โดยจะมีคิวออกอากาศทางวิกพระราม 4 มีนักแสดงเข้าร่วมพิธีอาทิเช่น ยีนเกวลิน เมนิสาชน เฟื่องรักชน อะตอมสัมพันธภาพ นนท์ภูดิต และยังมีศิลปินลูกทุ่งร่วมแสดงเช่น ฝนธนสุนทร สิรินธานิยากร ครีมทิชาชาอีกด้วยจ้า
รู้สึกดีใจค่ะดีใจว่าอุ๊ย จะได้เล่นละครอีกแล้วนะคะแต่ก็รู้สึกกลัวอีกเล็กน้อยว่าเอ๊ะเราจะได้รับบทอะไรยังไงเราจะแสดงได้ไหมก็ยังกลัวๆอยู่เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราถนัดเท่ากับการร้องเพลงแต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะบทบาทที่ได้รับนะคะก็คือบอกโอ้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นราชินีเพลงลูกทุ่ง <laughs> แต่ว่า ลักษณะก็คือว่าเป็นเจ้าของวงดนตรีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะ มีชีวิตอยู่ในแวดวงของเพลงลูกทุ่งซึ่งก็น่าจะตรงกับตัวเองด้วยอะค่ะจากที่หลายๆคนถามมาว่าอยากดูฝนเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยก็คือมาแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับฝนด้วยแล้วก็ละครเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็น การเคาะสนิมครั้งใหญ่เลยนะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ตื่นเต้นมากแล้วก็ตอนนี้ก็ฟิตร่างกายแบบเป็นพิเศษเลยเพื่อพร้อมกับละครเรื่องนี้ยังไงก็ฝากแฟนๆแล้วก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้กับ ดาราหน้าใหม่คนนี้ด้วยนะคะน้องฝนธนสุนทรค่ะ
ค่ะก็เป็นหยาดฟ้าธิดาจันทร์ค่ะเป็นนักร้องสาวดาวรุ่งค่ะแต่ว่านิสัยไม่ค่อยดีสักนิดหนึ่งครีมก็กลับไปลดหุ่นค่ะอย่างที่บอกก็คือตอนนั้นน้ำหนักประมาณ60กว่ากิโลอะไรเงี้ยตอนนี้ลดลงมาได้49กิโลแล้วก็กะว่าน่าจะมีเพลงใหม่มาเร็วๆนี้นะคะเพลงเนี่ยได้เอาไปใช้ในละครเรื่องลับลวงหลอนนะคะแล้วก็เรามีการที่แบบว่าไป CSR กับบริษัทหนึ่งนะคะแล้วก็ไปแบบเจอน้องๆที่แบบว่าได้โอกาสอะไรเงี้ยเวลาไปร้องเพลงก็ไม่ตั้งใจน่ารักอะน้องร้องได้ที่แบบดีใจอะร้องไห้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราโปรโมทมาแบบ5ปีอะไรเงี้ยค่ะอย่าลืมนะคะติดตามผลงานเพลงของครีมได้ใหม่นะคะแล้วก็น่าจะมีเพลงเร็วๆนี้
ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่มีละครแนวลูกทุ่งแบบนี้ออกมาเยอะๆ วงการเพลงลูกทุ่งบ้านเราจะได้คึกคักไปด้วยจ้า หนูมิเตอร์ เตรียมทำงานเพลงใหม่ ยืนยันยังทำเพลงลูกทุ่งแท้ ยังคงยืนยันทำงานเพลงอยู่ตามปกติเลยนะคะสำหรับพี่หนูมิเตอร์ ถึงแม้ช่วงหลังๆ กระแสเพลงในอาสยาม จะมีเพลงแนวอื่นที่ไม่ใช่เพลงลูกทุ่งออกมาค่อนข้างมากทำเอางานเพลงสไตล์พี่หนูมิเตอร์เงียบหายไป วันนี้เราไปคุยกับพี่หนูกันหน่อยค่ะว่าทำงานเพลงใหม่ไปถึงไหนแล้ว แถมเจ้าตัวยังฝากถึงเรื่องการทำงานเพลงลูกทุ่งของค่ายอาสยามด้วย เราไปฟังกันเลยจ้า
หลายๆคนถามไถ่กันว่า หนูมิเตอร์เมื่อไหร่จะมีงานเพลงนะครับถ้าเกิดพูดถึงงานเพลงของตัวเองก็เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ตอนนี้กำลังเรียกว่ากำลังเข้มข้นในการคัดเลือกเพลงนะครับคัดเลือกเพลงแล้วก็ทำดนตรีนะครับเข้าห้องบันทึกเสียงในช่วงระยะเวลาของเดือนที่เป็นหน้าฝนอย่างนี้นะครับศิลปินเรางานจะไม่ค่อยเยอะเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงเขาเรียกว่าช่วงเวลาทองที่จะมีคิว ของทุกคนนะครับทั้งตัวผมเองก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเข้าห้องบันทึกเสียงโชคดีที่ทำห้องบันทึกเสียงเองที่บ้านนะครับเข้ามาไหลก็ได้ก็แต่ขอให้มีเวลาว่างใครที่ถามถึงผลงานเพลงของหนูมิเตอร์ก็อดใจรอสักพักหนึ่งนะครับรับรองว่าไม่นานเกินรอครับปีนี้ได้ฟังอย่างแน่นอนครับแนวเพลงในค่ายของอาสยามนะครับโดยปกติเนี่ย เรา ต้องบอกตามนี้นะครับว่าเราไม่ได้บ่งบอกว่าเพลงไหนเป็นเพลงสตริงเพลงลูกทุ่งหรือว่าเพลงอะไรก็แล้วแต่ผมขอเรียนตามนี้ว่าถ้าเกิดอยากจะรู้อะไรจริงๆเนี่ยให้โทรเข้าไปสอบถามคนที่มีเกี่ยวข้องนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำงานในชุดนั้นๆคุยกับเขาเลยรับรองว่าโปรดิวเซอร์นักแต่งเพลงหรือว่าศิลปินเองอยากที่จะตอบคำถามนี้อยู่แล้วในสีสันของดนตรีอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยแต่รับรองว่าจะไม่เสียอรรถรสของความเป็นลูกทุ่งไทยอย่างแน่นอนครับ
แฟนๆพี่หนูมิเตอร์ อดใจรออีกนิดนะคะ คงได้ฟังเพลงใหม่เร็วๆนี้แน่จ้า